เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
19 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ
เกาะติดไทยสู้โควิด -19 อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเว้นระยะห่างทางสังคม
ณัชชามองมาตรการเยียวยารัฐบาลไม่สามารถบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้ค่ะ นายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์โฆษกพรรคก้าวไกลกล่าวภายหลังลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นของประชาชนในสถานการณ์ระบาดไวรัสโควิด -19 ว่าทำให้เห็นสภาพความเป็นจริงว่าความเดือดร้อนของประชาชนรอไม่ได้แม้รัฐบาลจะมีมาตรการต่างๆออกมาแต่มาตรการเหล่านั้นเหมือนตบหัวแล้วลูบหลังอีกทั้งยังมีความล่าช้าทั้งนี้นายณัชชากล่าวอีกว่าหลังการออกมาตรการพักชำระหนี้ธนาคารต่างๆที่กว่าจะได้รับสิทธิ์การพักชำระหนี้มีขั้นตอนที่ยุ่งยากจนกินเวลาการชำระหนี้ไปอีก1เดือนจนวันนี้ไฟแนนซ์ต่างๆออกมาตรการเยียวยาด้วยการให้ชำระดอกเบี้ยก่อนล่วงหน้า3เดือนเพื่อหวังจะบรรเทายอดหนี้รายเดือนแต่ไปเพิ่มยอดหนี้รวมส่วนใครที่ชำระค่างวดไปแล้วก่อนที่รัฐบาลจะมีมาตรการนี้ออกมาก็หมดสิทธิ์เข้ารับการเยียวยาต้องให้สถานะหนี้เป็นปกติถึงจะมาเข้าโครงการพักหนี้ได้ซึ่งฟังแต่ละมาตรการแล้วเศร้าใจแทนประชาชนค่ะ ต่อกันที่กระทรวงพาณิชย์จับเพิ่มวันเดียว 17 รายขายหน้ากากอนามัยเจลล้างมือและเจลแอลกอฮอล์เกินราคาค่ะ นางลลิดาจิวนันทประวัติรองโฆษกกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยถึงผลการปฏิบัติการกรณีสินค้าอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ของกระทรวงพาณิชย์ว่าวันที่ 15 เมษายน 2563 ที่ผ่านมากระทรวงพาณิชย์ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการจับกุมผู้กระทำความผิดตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดกรณีหน้ากากอนามัยเจลล้างมือและเจลแอลกอฮอล์เพิ่มวันเดียว 17 รายแบ่งเป็นในกรุงเทพมหานคร 3 รายต่างจังหวัด 14 รายทำให้สถิติการจับกุมผู้กระทำความผิดกรณีหน้ากากอนามัยเจลล้างมือและแอลกอฮอล์มีจำนวนสูงขึ้นถึง 336 รายแยกเป็นกรุงเทพมหานคร 159 รายและต่างจังหวัดอีก 177 รายค่ะ ปิดท้ายกันที่ล็อกดาวน์รอบ 2 เมืองพัทยาวันแรกผลตอบรับดีไร้ปัญหาการจราจรค่ะ วันนี้ 15 เมษายน ซึ่งเป็นกำหนดเวลาเปิดปิดการเข้าออกเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีตามมาตรการล็อกดาวน์อย่างเป็นทางการนายสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาพร้อมด้วยนายอำนาจเจริญศรีนายอำเภอบางละมุงและคณะผู้บริหารได้เดินทางลงพื้นที่ตรวจสอบการดำเนินการให้บริการประชาชนบริเวณจุดคัดกรองหน้าโรงเรียนมารีวิทย์จุดเมืองจำลองอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีโดยมีการสนธิกำลังหลายฝ่ายเข้าปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งค่ะโดยจากการตรวจสอบผลการปฏิบัติช่วงเริ่มต้นพบว่าการดำเนินการเป็นไปด้วยความสะดวกไม่พบปัญหาใดๆทั้งเรื่องของปัญหาการจราจรที่ไม่ได้ติดขัดมากนักเนื่องจากมีการแบ่งเลนการจราจรเพื่อเข้าออกพื้นที่ชั้นในและการเปิดช่องให้สัญจรสู่พื้นที่ชั้นนอกโดยสะสมอย่างชัดเจนขณะที่ประชาชนที่จะผ่านเข้าสู่ตัวเมืองชั้นในนั้นจะต้องผ่านจุดคัดกรองซึ่งพบว่าได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ จบการเสนอข่าว 19:04 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.